ครับสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำเครื่องไม้เครื่องมือนะครับสำหรับการเขียนภาษา JavaScript นะครับก่อนอื่นนะครับก็ให้เรานะครับเปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับ แล้วก็พิมพ์เข้าไปใน Google นะครับ Node.js นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็กดไปที่ดาวน์โหลดนะครับ พอเรากดเข้ามาที่ปุ่มดาวน์โหลดแล้วนะครับ ก็จะมีระบบปฏิบัติการนะครับ ให้เราเลือกนะครับ ตามระบบปฏิบัติการที่เราใช้นะครับ ในที่นี้ผมเลือกใช้เป็น Windows นะครับ ผมก็จะกดไปที่ Windows นะครับ พอกด Windows ปุ๊บมันก็จะดาวน์โหลดให้เราอัตโนมัติเลยนะครับ ในที่นี้ผมได้ทำการดาวน์โหลดไปแล้วนะครับ แล้วก็ติดตั้งไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะไม่ดาวน์โหลดนะครับ เครื่องมือต่อไปนะครับที่เราจะติดตั้งนะครับก็คือตัว Text Editor นะครับ ซึ่ง Text Editor นะครับมีหลายตัวมากเลยนะครับ ในที่นี้ผมจะขอใช้เป็น วี เอส Code นะครับ วี เอส Code นะครับ ตัวนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับเป็นเครื่องมือที่ได้รับความนิยมที่สุดเลยนะครับ ก็กดไปที่ดาวน์โหลดครับ พอกดเข้ามาดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีเวอร์ชันนะครับของระบบปฏิบัติการให้เราเลือกนะครับ ถ้าเพื่อนๆติดตั้งในระบบปฏิบัติการ Windows ก็เลือกเป็นอันที่ หนึ่ง นี้นะครับ อันนี้เป็น Linux นะครับ ตัวต่อไปก็คือ Mac นะครับ ก็กดดาวน์โหลดตรงนี้เลยนะครับ หลังจากที่เราดาวน์โหลด สอง อย่างนี้เสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำการติดตั้งนะครับ ติดตั้งก็ไม่ยากครับ กด next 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 อย่างเดียวนะครับ ในที่นี้ผมได้ทำการติดตั้งทั้ง สอง อันเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้step ต่อไปนะครับ เราจะทำการสร้างโฟลเดอร์ที่เราต้องการเก็บโปรเจกต์ไว้นะครับ ในที่นี้ผมจะทำการเก็บไว้ที่ไดรฟ์ C นะครับ แล้วก็สร้างโฟลเดอร์นะครับที่ชื่อว่า JavaScript นะครับ ซึ่งผมได้สร้างไว้ก่อนหน้านั้นแล้วนะครับ กดเข้ามานะครับ พอกดเข้ามาเสร็จแล้วนะครับ ผมก็สร้างโฟลเดอร์ไว้อีกหนึ่งโฟลเดอร์นะครับ ชื่อว่า Project นะครับ เมื่อเราสร้างเสร็จแล้วนะครับ ก็กดเข้ามาข้างในนะครับ ภายในโฟลเดอร์นะครับ ก็จะยังไม่มีไฟล์ใดๆเลยนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ สร้างโฟลเดอร์นะครับ ที่เราต้องการจะเก็บโปรเจกต์ไว้นะครับ สร้างไว้ที่ไดรฟ์ D ก็ได้นะครับ หรือในส่วนที่เพื่อนๆต้องการเก็บโปรเจกต์ไว้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะแยกเป็น สอง หน้าจอนะครับ step ต่อไปนะครับ ก็ให้เรานะครับมาที่ปุ่มค้นหานะครับ พิมพ์คำว่า cmd นะครับ ก็จะเป็น command prompt ขึ้นมาให้เราตรงนี้นะครับ ผมก็จะกดเข้าไปตรงนี้เลยนะครับโอเคนะครับ ผมจะเลือกเป็น สอง หน้าจอแบบนี้นะครับ เพื่อให้ดูง่ายนะครับ ในที่นี้นะครับ เรายังอยู่ใน path ของ user แล้วก็ตามด้วยชื่อ user ของเรานะครับ เราจะต้องเข้ามาใน path ของโฟลเดอร์ที่เราสร้างไว้ก่อนนะครับ เพื่อเราจะดาวน์โหลดแพ็กเกจนะครับ เข้ามาอยู่ในโฟลเดอร์โปรเจกต์ที่เราสร้างไว้นะครับ ในที่นี้นะครับ ผมจะใช้คำสั่ง cd นะครับ เข้ามาในโฟลเดอร์นะครับ ผมจะขอ copy path ตรงนี้นะครับโฟลเดอร์ JavaScript แล้วก็ project นะครับ ก็ Ctrl C นะครับ ตรงนี้แล้วก็มา Ctrl V ครับ วางนะครับ cd drive c นะครับ slash folder javascript slash folder project นะครับ เมื่อเราได้ path ที่เราต้องการแล้วนะครับ ให้เรากดปุ่ม enter ครับ ตอนนี้นะครับ path ก็จะเปลี่ยนจาก user แล้วก็ตามด้วยชื่อของเรานะครับ มาเป็น drive c slash javascript slash project นะครับ พอเราเข้ามา path นี้แล้วนะครับ เราก็จะทำการติดตั้งแพ็กเกจนะครับ ซึ่งคำสั่งแรกที่เราจะใช้นะครับก็คือ npm init วรรคขีด y นะครับ จากนั้นให้เรากดปุ่ม enter ครับ สังเกตตรงนี้นะครับ จะมีไฟล์ปรากฏขึ้นมาหนึ่งไฟล์นะครับ ชื่อว่า package นะครับ จากนั้นนะครับให้เราทำการติดตั้งแพ็กเกจอีกนะครับ อันนี้ยังไม่เสร็จนะครับ ก็ใช้คำสั่ง npm install ขีดขีด save express แบบนี้นะครับ ให้เรากดปุ่ม enter ครับ แล้วก็มาสังเกตฝั่งนี้นะครับ จะมีโปรเจกต์แล้วก็ไฟล์ปรากฏขึ้นมาอีก สอง ไฟล์นะครับ เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะครับ เราก็จะทำการเปิด Text Editor ที่ใช้สำหรับเขียนโค้ดขึ้นมานะครับ ผมก็จะใช้คำสั่ง code วรรคจุด enter ครับ ก็จะทำการเปิดโปรแกรม วี เอส Code นะครับ ขึ้นมาให้เราอัตโนมัตินะครับ พร้อมกับไฟล์และแพ็กเกจที่เราติดตั้งไว้นะครับ ไฟล์ package dot json นะครับ ก็จะเป็นชื่อโปรเจกต์นะครับ แล้วก็เป็นเวอร์ชันนะครับ แล้วก็มีคำแนะนำครับ ให้เราสร้างไฟล์ index dot js นะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นไฟล์ main หลักนะครับ แล้วก็มาดูตรงนี้นะครับ package ขีด lock json นะครับ ก็จะเป็นรายละเอียดนะครับของแพ็กเกจที่โปรแกรมได้ติดตั้งมาให้เรานะครับ ทั้งหมดเลยแพ็กเกจตรงนี้อยู่ตรงไหน อยู่ที่ไหนนะครับ อยู่ตรงนี้ครับ Node Module ครับ ตรงนี้เลยนะครับ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการติดตั้งแพ็กเกจนะครับสำหรับการเขียนภาษา JavaScript นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตอนถัดไปนะครับว่าเราจะใช้เครื่องมือนี้ยังไงนะครับ หลังจากที่เราติดตั้งเสร็จแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ